สำหรับอาการคาปาเสีย i-eloop โชว์นะครับ จะขึ้นไฟ i-eloop กับ i-stop โชว์สามารถแก้ไขเองโดยการถอดปลั๊กและลบโค้ดนะครับ หลังจากสตาร์ทรถหักล้อมุมขวามาที่ล้อซ้าย เรามาเปิดนะครับผมในช่องนี้นะครับ จะมีปลั๊กอยู่ หนึ่งตัวนะครับ เห็นง่ายๆเลย แต่ตอนนี้ผมถอดออกไปแล้ว เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย สายเนี้ยไล่ดีเห็นนะ มีปลั๊กที่ถอดมาก็แกะออกได้เลย แต่ถ้าปัญหาของตัว ดี ซี เสียนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้แทนนะ นี่ผมถอดปลั๊กออกมาเลย แล้วเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถดู พอสตาร์ทรถนะครับ ถ้าเป็นกล่อง ดี ซี เสียมันจะขึ้นเป็นรูปแบตโชว์ แต่ถ้าเราถอดคาปาออก นะครับ แล้วไปเสียบปลั๊กคืน ตัว ดี ซี จะปกติ มันจะทำการบายพาส ไฟไปเอง จะไม่มีผลต่อรถ จากเราแก้โค้ดเสร็จปิดโค้ดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ไฟก็จะหายหมด กด i-stop ก็จะไม่ติดนะครับ ระบบจะถูกการตัดการทำงานหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่มีไฟอะไรโชว์หน้ารถถ้ารถปกติ นี่เปิดแอร์ไม่มีผลอะไรต่อรถทั้งนั้น